อ๋อแม่นหยังบานนี่
มึงเฮ็ดอิหยัง ฮะ
โอ้ยฝนกะลินลิน เงินก็คือบ่มีเนาะมันสิได้แก่ได้เป๊กได้ถอนเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย แนวใดเนาะ
อีหยังล่ะพออีนาง ฮะ
แน่
ฝนตกนี่แหมมึงเฮ็ดแนวใดเดียวนี่มึงหูบ่
ไง ฝนตก ฝนตกตีแม่ใหญ่
โอ้ย
เจ้ามันจะเป็นแค่ข่อยอยู่บ่
กูว่านี่เอาเงินกูสิให้ไปซื้อเหล้ามาเปกกูว่า
นั่น
อย่าไปบอกให้มันฟังเถอะลูกกูเร็วๆๆ
ว่าแล้วเอาจักกักหนึ่งเนาะคนบ่เห็นเนาะ
เออ เออเออเพราะมันบ่เห็นมันความมันบ่เมาแห้งมันบ่หูดอก
ถ่าอยู่นี่เด้อเขาเดียวเด้อ
ไปไปไป
แล้วข่อยไปก่อนเขาเดียว
กูสิดังไฟแม่มันลุกๆล่ะกู หนาวก็หนาวได้ฝนลิ้นเนี่ย พายุผีบ่าก็จะมันบ่หูออกจักเทื่อเข้านะ ได้เข้าแล้วก็บ่มีออก โว้ยมันคือไปโดนแท้เนี่ยมันสิมืดได้นี่ มันไปจังใดก็เที่ยวนี่แหมหึ มันใกล้แห้งแท้บ่ตึกเกกนั่น
โอ้ย
เฮ้ย
มาแล้วไม่ใหญ่มาแล้ว
โอ้ยบ่แม่นอยู่ตลาดไฟนั่น
โอ้ยอย่าปากนั่ง
เฮ้ยมันบ่ได้อยู่นำหมู่นี
ข่อย่ย่านมันอยู่แถวนี้ดิล่ะ
ข้าวแพะแพะแพะเว้ามาก
โอ้ย
มันบ่ได้อยู่นำหมู่นี้ดอกบ่ปรากฏเห็นเลยมื้อนี้
มันหายบ่คือบ้านคือเมือง
มัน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 ไปไสดอก ฝนตกลิ้นจักมันไปนั่งเล่นอยู่จังใด
มันหายบ่คือบ้านคือเมือง ถ้ามันมานี่ยากดิไม่ใหญ่ ไหนมากักนึงก็เอาเถอะเจ้า
เออ ใครแน่เนาะ
อ้าย อืม
อย่าฝ่ามาเด้อ
อ๋อไม่ไงไม่ไงยุบ
มันสิว่ามันสิมาว่าลูกเขยกับแม่เฒ่า บ่สร้างเวียกหยัง
อย่าปากดังอย่าปากดัง อย่าเป็นบอกมันเป็นล่างมันนั่นที่แหละห้วยเท่านี่ แต่สิไปบอกมันเป็นล่างยังไงอุ้ย
โอ้ ย พอดีเลยไฟนี่ลูกวืนวืนเลย
โอ้
เฮ้ย
ฝนลิ่นๆเนี่ยมันต้องจัดเลยไม่เท่าเอ้ย
พอดีพอดีเลยบาดพอดีเลยบาด อ๋อ แม่นหยังบาดนี่
มึงเฮ็ดอิหยัง ฮะ
โอ้เอียนนี่จังได๋จังหูจังมาตีผัว
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกแม่ใหญ่ชวนข่อยผิงไฟซื่อ
ผิงไฟอีหยังล่ะตั้งอยู่นั่นอีหยัง
โอ
เจ้าก็คือกันเฒ่าแล้ว
้ โอ้
เป็นจะมานั่งกินเหล้าแล้วเขาอยู่นี่
ยมันหนาวตัวละนางฝนลิ้นนี่พี่บ้า
โอ้ ยเฒ่าแล้วบ่ฮู้จักเฒ่าเด้
โอ้ยนี่แหละหูอยู่
ก็ดูจะเป็นบ้าแล้วลูกเขย
เอ้า
โอ้
กับมัน
มันยังอันนี้แหม่
ห่วยกะแนวมันน่ะไปซื้อมาเนาะเฮาบ่ได้ไปซื้อเด้อ
เอ้ย มันคือว่าเจ้าให้เงินมันไป
ก็ให้เงินมันนั่นล่ะให้มันไปซื้อ
เจ้าน่ะให้เป็นคักของมันในเจ้าน่ะ
เออคืออยู่
โอ้ย
มึงนั่นอย่าเว้าหลายมันก็มีมือฝนตกบ่ฝนตกแหม
มันเฮ็ดแนวอื่นมันก็ได้ดอกแนวฝนตกบ่ฝนตกแก่แต่แนวอันนี้
โอ้ ยเบิ่งมึงเป็นหยังเบิ่งเป็นหยังนี่
โอ้ยมันละเป็นตาสั่งมันบ่มันเป็นตาสั่งลูกเคยนะมันเป็นตาสั่งตั้งแต่แม่เฒ่าพุ่น
เอ้ยจะเป็นโพดได้ลูกกูนี่แหม เห็นบ่ล่ะมันหนีล่ะนั่น